รายวิชา องค์การแห่งการเรียนรู้ ความหมายลักษณะและความสำคัญขององค์กรแห่งการเรียนรู้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้น ความรู้หมายถึงสารสนเทศผนวกกับทักษะประสบการณ์ของบุคลากร ความรู้จะเป็นตัวสร้างมูลค่าเพิ่มขององค์กร ที่จะพร้อมถูกนำไปใช้ประโยชน์ในองค์กร การบริหารความสำเร็จจำเป็นต้องขยายผลจากการทำให้วิสัยทัศน์มีความชัดเจนขึ้น ซึ่งจะเพิ่มความกระตือรือร้นขององค์กรในการเรียนรู้ สร้างองค์ความรู้ และเพิ่มพูนสมรรถนะที่จะก่อให้เกิดความก้าวหน้าในการดำเนินกิจการไปสู่เป้าหมายร่วมกันขององค์กร ประสิทธิภาพและประสิทธิผลขององค์กรขึ้นอยู่กับความสามารถของบุคลากรในองค์กร องค์กรแห่งการเรียนรู้เป็นองค์กรที่บุคลากรภายในองค์กรได้ขยายความสามารถของตนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับบุคคล ระดับกลุ่มบุคคล และระดับองค์กร เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่บุคคลในระดับต่างๆต้องการอย่างแท้จริง เป็นองค์กรที่บุคลากรมีความคิดใหม่ๆ และการแตกแขนงของความคิดได้รับการยอมรับเอาใจใส่ เป็นองค์กรที่บุคลากรในองค์กรมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยวิธีการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งองค์กร ในแง่ขององค์กร การสนับสนุนให้บุคลากรฝึกอบรมเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอแล้วสำหรับยุคนี้ จากการศึกษาพบว่ามีการนำไปใช้ประโยชน์หลังจากนั้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทิ้งห่างไป สอง สัปดาห์ หากไม่ได้นำกลับมาใช้อีก ทักษะหรือความรู้ต่างๆจะเลือนหายไปรวม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งองค์กรรูปแบบเดิมๆมักจะมีงานยุ่ง จนไม่มีเวลาทบทวน อ่าน ศึกษา ปรับปรุง นอกจากนี้การสั่งสมความรู้อยู่ที่ผู้ใดผู้หนึ่งมากๆ อีกด้านหนึ่งอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนได้เช่นกัน เพราะเมื่อบุคลากรนั้นมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน องค์ความรู้ก็พลอยสูญไปด้วย หรือในกรณีของหน่วยงานราชการจะมีผลงานทางวิชาการออกมาทุกปี แต่หลายชิ้นเป็นไปเพียงเพื่อปรับระดับหรือตำแหน่ง หลังจากนั้นจะถูกเก็บขึ้นหิ้ง ไม่เคยมีการนำมาแบ่งปันถ่ายโอน หรือต่อยอดระหว่างบุคลากร ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน เอื้อให้เกิดโอกาสในการหาแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด best practice เพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และนำไปสู่การสร้างเป็นฐานความรู้ที่เข้มแข็งขององค์กรต่อไป ซึ่งการเรียนรู้ในแง่มุมนี้ไม่จำกัด และอาจมีการเรียนรู้ข้ามสายงานกันได้ จากแนวคิดของผู้นำการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ของปีเตอร์ เอ็ม เชงกี้ มิเชล เจ มัคควอต และเดวิด เอ กาวิน ขอสรุปลักษณะขององค์กรแห่งการเรียนรู้ สาม ลักษณะ ดังนี้ ลักษณะองค์กร องค์กรแห่งการเรียนรู้ต้องมีโครงสร้างองค์กรที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ โดยไม่มีชั้นการบังคับบัญชาที่มากเกินไป เพื่อให้ความรู้สามารถถ่ายเทระหว่างบุคลากรทุกระดับ โดยเฉพาะจากผู้บริหารลงสู่บุคลากรระดับล่าง องค์กรต้องมีวิสัยทัศน์ การเป็นองค์กรให้การเรียนรู้ที่ชัดเจน เพื่อให้ทุกคนในองค์กรนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาด้วยการเรียนรู้ ในประเทศไทยพบว่าองค์กรที่มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์องค์กรให้การเรียนรู้ จะสามารถก้าวข้ามจากการจัดการความรู้ สู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์กรแห่งการเรียนรู้ต้องมีการเปลี่ยน หรือสร้างวัฒนธรรมเพื่อการเรียนรู้ ต้องไม่ให้บุคลากรยึดติดกับการฝึกอบรม หรือการศึกษาเล่าเรียนจากสถานศึกษา โดยต้องยอมรับการเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อตนเอง เพื่อพัฒนางานและองค์กร ด้วยกลยุทธ์การเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้น ลักษณะบุคคลแห่งการเรียนรู้ องค์กรทั้งหลายประกอบด้วยบุคลากรระดับต่างๆ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงที่เป็นผู้นำองค์กร ถึงพนักงานระดับล่าง และยังมีผู้เกี่ยวข้องภายนอก เช่น ลูกค้า ผู้ใช้บริการ คู่ค้า คู่แข่งขันทางธุรกิจ พันธมิตร รวมทั้งชุมชน ดังนั้นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จึงต้องพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องให้มีลักษณะของการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ทั้งคนภายในและผู้เกี่ยวข้องภายนอก โดยต้องเพิ่มอำนาจ empowerment ในการทำงานและการเรียนรู้ มอบหมายความรับผิดชอบในการพัฒนาตนเอง ผู้บริหารต้องสวมบทบาทเป็นครู พี่เลี้ยง สนับสนุนการเรียนรู้ทุกระดับ เสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับทุกคน สำหรับลูกค้า คู่แข่งขัน หุ้นส่วน และชุมชน องค์กรต้องให้โอกาสได้เรียนรู้ไปพร้อมกับองค์กร เพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพและการเจริญเติบโตทางธุรกิจ ลักษณะการเรียนรู้ การเรียนรู้ในองค์กรแห่งการเรียนรู้ ย่อมต้องแตกต่างจากองค์กรแบบเดิม องค์กรแบบเดิมมักยึดการพัฒนาบุคลากรด้วยการฝึกอบรม ในห้องฝึกอบรมเป็นหลัก ขณะที่องค์กรแห่งการเรียนรู้จะให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเฉพาะการเรียนรู้ที่เกิดผ่านกระบวนการจัดการความรู้ หรือ knowledge management การเรียนรู้แบบการจัดการความรู้ เป็นการเรียนจากการเรียนรู้จากประสบการณ์ของตน หรือเรื่องในอดีตของตน ซึ่งถูกสั่งสมตกผลึกเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ และวิธีการที่ดีที่สุดของผู้อื่นที่เรียกว่าเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญในองค์กรของตน สิ่งที่เรียนรู้สามารถสร้างเป็นองค์ความรู้ของตนเอง ของกลุ่ม และฝ่ายงาน นำไปสู่การทดลองใช้วิธีการใหม่ๆในการปฏิบัติงาน เป็นนวัตกรรมการปฏิบัติงาน ลักษณะการเรียนรู้แบบนี้จึงทำให้องค์กรพัฒนาแบบยกระดับ เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมต่อไป องค์กรที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้จะมีลักษณะสำคัญ ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ Systematic Problem Solving โดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ เช่น การใช้วงจรของ Deming พี ดี ซี เอ Plan Do Check Action สอง มีการทดลองปฏิบัติ Experimental ในสิ่งใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ต่อองค์กรเสมอ โดยอาจจะเป็น Demonstration Project หรือเป็น Ongoing Program สาม มีการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต Learning from their own experience มีการบันทึกข้อมูลเป็น Case Study เพื่อให้สมาชิกในองค์กรได้ศึกษาถึงความสำเร็จและความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคต มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของสมาชิก สี่ มีการเรียนรู้จากผู้อื่น Learning from the others ด้วยการใช้การสัมภาษณ์ Interview การสังเกต Observation ความสำคัญขององค์กรแห่งการเรียนรู้ การตระหนักและยอมรับในความสำคัญขององค์กรแห่งการเรียนรู้ จึงเป็นฐานความคิดที่สำคัญสำหรับทุกคนในองค์กรทุกระดับ ทั้งผู้นำที่เป็นผู้บริหารผู้ปฏิบัติงาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่จะยึดถือเป็นกลยุทธ์ของการพัฒนาองค์กรของตนเอง ให้เป็นองค์กรให้การเรียนรู้ต่อไป ความสำคัญขององค์กรแห่งการเรียนรู้ประกอบด้วย ความสำคัญต่องาน การพัฒนาทรัพยากรบุคคล ความสำคัญต่อการพัฒนาตนเองของบุคลากร และความสำคัญต่อการพัฒนาองค์กร หนึ่ง ความสำคัญต่องานการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ทันทีที่องค์กรยอมรับว่าต้องขับเคลื่อนตนเองจากจุดที่เป็นอยู่ ให้เป็นองค์กรให้การเรียนรู้ นั่นหมายความว่าองค์กรนั้นต้องวางแผนปรับเปลี่ยนงานการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ให้รองรับการขับเคลื่อนองค์กรให้การเรียนรู้ของตนจากประสบการณ์ของผู้เขียนที่ได้มีโอกาสศึกษาข้อมูลขององค์กรขนาดต่างๆ ที่พัฒนาองค์กรให้การเรียนรู้แล้ว พบว่าฝ่ายงานที่ต้องรับภารกิจการพัฒนาองค์กรให้การเรียนรู้ที่เหมาะสมที่สุดคือ ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล Human Resource Development Department หรือฝ่ายฝึกอบรม Training Department ถ้าเป็นการมอบหมายคณะทำงานดูแล ต้องประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้พื้นฐาน ด้านการเรียนรู้ การศึกษา การฝึกอบรมโดยตรงทั้งนี้เพราะการเป็นองค์กรให้การเรียนรู้คือการสร้างที่ซึ่งบุคลากรแต่ละคนแต่ละกลุ่ม ทั่วทั้งองค์กรนั้นมีอิสระในการเรียนรู้ สร้างความรู้ที่หลากหลายร่วมกัน แบ่งปันความรู้เพื่อเพิ่มพูนสมรรถนะและศักยภาพที่จะก่อให้เกิดความก้าวหน้าในการดำเนินกิจการไปสู่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าองค์กรแห่งการเรียนรู้มีความสำคัญต่องานการพัฒนาทรัพยากรบุคคลทำให้ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลนั้นต้องเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาเป็น เอช อาร์ ดี รูปแบบใหม่ ต้องเพิ่มเป้าหมายของการพัฒนา เช่น นอกจากต้องพัฒนาความรู้ความสามารถภารกิจ ความรับผิดชอบในงานแล้ว ยังต้องสร้างคุณลักษณะวินัย ห้า ประการให้บุคลากร ต้องสร้างเครื่องมือการเรียนรู้ เพื่อให้เข้าถึงแหล่งความรู้ขององค์กร และต้องเชื่อมโยงการเรียนรู้กับการพัฒนาองค์กร และกับผลการปฏิบัติงานด้วย สอง ความสำคัญของบุคลากรขององค์กร บุคลากรในองค์กรแห่งการเรียนรู้ต้องมีวิสัยทัศน์ของตนเอง เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างชัดเจนว่า จากผู้ปฏิบัติงานแต่เพียงอย่างเดียว รับคำสั่งเข้าฝึกอบรมตามคำสั่งของผู้บริหาร เขาต้องพัฒนาตนเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญขององค์กร เพราะในองค์กรแห่งการเรียนรู้ บุคลากรสามารถสั่งสมความรู้ประสบการณ์ เป็นความเชี่ยวชาญ องค์กรต้องการความเชี่ยวชาญระดับที่ซ่อนเร้น และระดับฝังลึกจากบุคลากรเพื่อใช้สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งขัน หรือแม้แต่พันธมิตรธุรกิจ จึงกล่าวได้ว่าองค์กรแห่งการเรียนรู้ส่งผลสำคัญต่อตัวตนของบุคลากรทุกระดับ ความสำคัญต่อองค์กร การพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ย่อมส่งผลทำให้เกิดกลยุทธ์เพื่อการพัฒนาบุคลากรรูปแบบใหม่ องค์กรจึงต้องปรับเปลี่ยนตนเองเพื่อรองรับการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เช่น ต้องปรับเปลี่ยนองค์กรทั้งโครงสร้าง วัฒนธรรม กลยุทธ์ และวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ต้องปรับเปลี่ยนและจัดหาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้เพิ่ม จากเทคโนโลยีเพื่อการปฏิบัติงาน ต้องออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้บุคลากรเรียนรู้ได้ด้วยตนเองมากกว่าการฝึกอบรม มีการใช้กระบวนการจัดการความรู้ควบคู่กับการปฏิบัติงาน โดยการเน้นการเรียนรู้ที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แสวงหาความรู้ และมีการจัดเก็บองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ ในองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีการสร้างช่องทางให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ซึ่งกันและกัน ภายในระหว่างบุคลากร ควบคู่ไปกับการเรียนรู้จากภายนอก เอื้อให้เกิดโอกาสในการที่บุคลากรนั้นสามารถเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีที่สุด best practice สำหรับการปฏิบัติงานนำไปสู่การพัฒนาสมรรถนะการปฏิบัติงานตามที่องค์กรกำหนด การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นี้เองทำให้องค์กรและบุคลากรมีกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และมีผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิผล โดยมีการเชื่อมโยงรูปแบบของการทำงานเป็นทีม Team Working กับการเรียนรู้เป็นทีม Team Learning เกิดกระบวนการในการเรียนรู้และสร้างความเข้าใจ เตรียมรับกับความเปลี่ยนแปลง เปิดโอกาสให้ทีมทำงาน มีอำนาจในการตัดสินใจ Empowerment เพื่อการส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศของการคิดริเริ่ม และการสร้างนวัตกรรม ซึ่งทำให้เกิดองค์กรที่เข้มแข็ง ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มีความสำคัญต่อองค์กรทำให้องค์กรนั้นต้องปรับเปลี่ยนตนเอง หรือยกระดับตนเอง เพราะเป็นที่ยอมรับกันแล้วว่า องค์กรที่พัฒนาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้แล้ว จะก้าวเข้าสู่การเป็นองค์กรนวัตกรรม และองค์กรแห่งปัญญา